สบายดีพี่น้อง น้ำมนต์ก็ถ่ายคลิปคือเก่าพี่น้อง ส่งให้สาวซุยพี่น้อง เห็นพ่อเฒ่านั่งหงอยอยู่พี่น้อง สงสัยคิดฮอดแม่เฒ่า นั่งหงอยนั่งเหงาอิหยังเด้บาดนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เว้าเรื่อง หงอยเหงาอีสังแหละเพิ่นก็เว้าเรื่อง
อืม อืม หงอยเหงานี่คิดทุกข์คิดอังนี่แหละ เวียกนำงานนำงานศพงานบุญนี่แหละ งานศพก็แล้วไปแล้ว ส่วนหนึ่ง
ยังเอาส่วนหนึ่งยังบุญ
งานเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญก็คิดนำ
หาหันหน้ามาติยายเออนั่งหันหน้ามา
อาหารการกินคิดนำหลายอย่างนั่นแหละมีใส่ มีเงินมีทองนี่แหละ
อยู่แนวกิน
จักสิเฮ็ดจั่งใด คิดจั่งใดอาหารการกินก็แพง
มีแต่แนวแพงเนาะ
อืมมีแต่แนวแพง
คันว่าเว้าเว้าเรื่องหมู่ก็
ผมว่าคิดอยู่นี่
ระดับหกเจ็ดล่ะ
พู้นแหละว่าเรื่องหมู่เราเจ็ดละ
อืม
คิดใส่เงินใส่ทองก็บ่มี
คันทราบว่าถาม
เดี๋ยวคิดอุกคิดอังที่จักสิเฮ็ดจั่งใดว่าปรึกษากันกับพี่กับน้องนี่แหละ ว่า บ่จักสิเฮ็ดบ่จักสิหาได้เด้จักสิเฮ็ดจั่งใด
ว่า คันสิว่า อั่น เว้าว่า อิงใส่ว่า มีอยู่ดอกเว้าว่าคันสิว่า
อืม
คือ อั่น ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเป็นหยังบ่ขายหั้นขายนี้เว้าว่า
อืม
ขายฮั้วขายสวนอิสัง การขายมันบ่แม่นสิทันการเนาะว่าหั้นนะบ่แม่นสิทันการเราก็ต้องการเดี๋ยวนี้
แม่นมันก็บ่พอสิขายนี่แหละ
บ่มีไผสิมาซื้อเราเป็นทิศสองทิศเป็นเดือนก็บ่มีไผมาถามเว้าว่าเผลอเผลอก็เป็นปีสองปียังบ่มีผู้ถาม
อือแหละ อืม ว่าสิได้ไว
อืมบ่แม่นสิได้ไว
การ การขายมันสิขายโลดได้โลดคือขายอย่างอื่น
อืม ก็บ่แม่นสิหลวงสิหลายเว้าว่าน้อยเดียวคันขายเบิดสิเฮ็ดซังให้กิน
อืม อืม
ก็บ่มีแนวเฮ็ด
ขายก็บ่มีแนวเฮ็ด ปะไว้พอได้เฮ็ดกินมื้อหน้านี่แหละกินตอนตอนหญ้าก็ได้คันว่านี่
อืมพอได้เฮ็ดกินมื้อหน้า ผู้อยู่พอได้กินสืบต่อ
อืม
บ่บ่ได้หลายหั้นแต่ว่าพอได้กินเล็กเล็กน้อยน้อย
บ่รู้มันจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ คิด
เฮ็ดแต่อุกก็คิดอ่าง
อุกคิดอังอยู่ติ หมอมาแล้วบุญกินกินทานสิตั้งบุญก็
พอแล้ว มื้ออื่นก็
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละวันอาทิตย์
ทิตย์วันอาทิตย์หั้นมื้อมื้อตั้งบ่
ว่า วันอาทิตย์มื้อตั้ง มันก็ใช้เวลาเฮิงก็ติใช้เวลาเจาะคิด
อืม
ตีนี่ก็ได้ คิดหาทางสิเฮ็ดทางสิหานี่ก็บ่มีของมีช่อง
ยืมหมู่ก็ยืมมาหลายแล้วเนาะ
อืมยืมก็ยืมมาหลายแหละแต่กินแต่ปัวก็ถูกบ่แห้ง
อืม
ตกมาปัวก็บ่ยัง
ปัวก็ปัวมาเต็มที่ปัวจนจนบ่มีหยังสิปัวกัน
เฮ็ดนำเพิ่นเออ จนบ่มีแหละ จนเบิดนั่นแหละว่าซั่นซะคันสิขายดินขายดอนคือพี่น้องว่านี่ก็บ่มีแล้วให้ให้ตายซ้ำแล้วผู้อยู่ผู้ยัง
อืม อืม
ว่าซั่นซะ
สิขายมันก็บ่มีอันใดสิขายแล้วนะ
อืม บ่มีอันใดสิขาย
มันเบิดแล้ว
ขายปัวกันก็บ่แห้ง บ่ยังนำตาย จักคิดนำผู้ตายจักคิดนำเงินสิเฮ็ดนำเพิ่นหลายอันหลายอย่าง
คิดนำหนี้
อืมคิดนำหนี้
โอ้ยอันใดก็มีแต่แต่
อืม ตายไปแล้วก็ ยังหนี้แล้วป่านนี้
อืม
ใส่ยืมพี่ยืมน้อง ยืมไปกินไปปัวแหน่ยืมมาเฮ็ดการเฮ็ดงานแหน่
อืม
คิดบ่มีทางออกทางเข้าเด้จังว่านี่ จักสิเฮ็ดจั่งใด
อื้อสู้ๆไปแหละ
อืม
สู้ให้มัน หม้มฝั่ง
อืม คืนไปแหล้ว
เป็นหนี้เป็นสินก็จะเป็นเป็นไปหั้นแหละ
เป็นคอยนั่นแหละจักยามใดแหละ
อืม
คอยใช้คอยหาไปแหล้วซั้นได้
ค่อยเก็บ ค่อยก็ซ้ำได้ลกเปลือกลกมันเล็กน้อยก็
อืม
ยืมไป เราคนยังนี่ต้องสู้เดะ
สู้นะ
อืม
สู้ก็เฮ็ดจั่งใดแหละ หาย ต้องสู้หั้นแหละ
สู้หั้นแหละ
การกินก็บ่ทันมี เพิ่นสิซื้อในงานก็บ่ทันได้มีบ่ทันได้ซื้อ หาตัวแนวสิซื้อนี่ติ
บ่มีคือกันอ้ายเอ้ยคันมีก็สิให้ยืมอยู่
นะจังว่าคันยืมแต่พี่แต่น้องมันก็
อืม ข้อยก็บ่มีคือกัน
มีแต่ว่าผู้บ่มีคือกัน
อืม
แต่ว่ามีผู้มีแท้ที่พี่น้องก็ได้พอได้ยืมเพิ่นต่ออีก
อืม อืม
ยืมหลายเพิ่นก็บ่อยากให้แล้วพี่น้องก็ได้หนี้หลายได้ย้านเราหาใช้เพิ่นบ่ได้ติ
อืม
ผู้มีก็
ยืมดอกก็ยืมมาหลายเนาะ
อืม ยืมเพิ่นมาหลายก็ยืมไปเรื่อยๆเพิ่นก็ย้านเราหาใช้เพิ่นบ่ได้
ยืมซ้ำก็ยืมมาหลาย อืม
เพิ่นก็บ่อยากให้เด้พี่น้องก็ได้
บ่อยากเว้าเรื่อง
จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ
บ่อยากเว้าเรื่องหนี้พี่น้องเอ้ยคันเว้าเรื่องหนี้มันหลาย
อืม
หล่อก็แพงหั้นนะ
อือ
หล่อก็แพงว่ะ
อืม
เบิดแหล้วอีงใส่เศรษฐกิจคุมื้อแฮ่ง ไปไสก็ยาก
อืมมีแต่ว่าของของแพงซุมื้อนี้
ของแพงอือ ของแพงเบิด
บัดเงินซะก็เราหาบ่ได้
เออหาบ่ได้ ก็ต้องยามยามฝนมานี่บ่จักหาจักเฮ็ดแนวใด
อืม ยังบ่ได้หาได้เฮ็ดอิหยัง บ่มีแนวสิเฮ็ดสิหาแล้วนะ
ใส่ก็ยากยามฝนตกฝนรินยามแล้งแท้แน่
อืม ยามแล้งเราก็บ่ได้มีดอกพอได้อาศัยแต่นำมัน
มีบ่ก็บ่มีดอกเออ อืมก็อาศัยแต่น้ำมันนั่นแหละ
พอได้กินแต่นำมันแต่ว่ามันหั้นกะเทินมารับผิดชอบตั้งแต่แล้งตลอด
อืม
ตลอดฝนแต่ฝนตลอดแล้งแปลว่าตลอดว่าซั้นซะคันบ่ซันเซาเฮ็ดของอาศัยแต่แต่มัน
ตลอดแหละ แต่จะมา
บ่มีเงินสิไปยืมเงินเงินมันเขียวหมู่มาก่อนบ่
ถือ ถือราคาบ่ดีแน่ก็แฮ่งหายแฮ่งเป็นหนี้ซ้ำอืม
เออ ปีแล้วนี่ก็แฮ่งราคาบ่ดี
ว่าอาศัยมันก็ได้เฮ็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย
กันไปสิแหละ
ไปสินะ
มีเป็ดมีไก่ก็ช่วยๆกันไปเอื้อยน้องก็ได้
แต่มันแล้วงานเนาะ
ไปสิแหละ
อืม
ไปสิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำจักสิหาซังให้เพิ่นกิน
อืมยากนำแนวกินอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อืม แนวกินแนวอยู่นี่ติ
กินใส่หยังก็มีแต่แนวแพงคือว่าแหละโอ้ยจั่งแม่นแต่ว่าว่าหมูแต่กี้ยังว่าราคาสองสามล้านว่าว่านะ
อืม อืมแต่ว่า อืม
บัดเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วบ่ได้แล้วแนวนั้นมีแต่ว่าว่าราคาส่ำต่ำนี่ส่ำห้า
บ่มีเด้ ห้าล้านโลดแหล้วคันว่าต่ำ
คันว่าเต็มที่ของเขาแม่นหกเจ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม อืมพู้นแหละหกเจ็ด
จน จนว่าส่ำงัวบักใหญ่ตัวหนึ่งเนาะว่าว่าหั้นนะราคาหมู
อืมแม่นงัว งัวก็อยากส่ำหมูหมูก็อยากส่ำงัวแล้วแหละราคา
อืมราคาส่ำกันแหละตัวใดก็
ก็ได้
ตัวใดก็พอแล้วนะราคาก็ได้
เฮ็ดจะได้ซั้นน่ะสิว่าแล้ว
สิว่าคือกันหั้นแหละเว้าว่าจักสิว่าจั่งใดมันโลดบ่แม่นสิว่ายุคเดียวเว้าว่าจบแล้วเขาก็ยังแจก
อืม อืม
เออคันแจกแล้วมันสำเร็จแล้วบัดนี้
เฮ็ดเฮ็ดให้แล้ว
แต่ว่าว่าตามฮีตคองประเพณีมันก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้วเว้าว่า
อืม
แม่ชีอีปุยมันเดือด
เออ
อืมต้องเฮ็ด
ต้องเฮ็ด
สิตั้งต้นใหม่ก็แฮ่งยาก
อืม
อืมคันศพแล้วก็ได้เฮ็ดแล้วเลย
แม่น อืมเฮ็ดให้มันแล้ว
อืมต่อเนื่องคันสิไปตั้งต้นใหม่ก็แฮ่งเริ่มต้นใหม่ก็จักสิได้เฮ็ดอยู่บ่แล้วบ่มี
อืม
อืมก็บ่มีก็เฮ็ดได้
เรื่องศพยังว่า
บุกบืนสู้ชนไปหั้นแหละ
ศพก็ยังว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วยมาช่วยเนาะก็สาธุเป็นบุญ
อืมแม่น อย่างศพนี่ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยก็แบ่งเบาภาระไปหลายเติบก็ย่อมือนำเพิ่นสาธุนำเพิ่น
อืม อืมสาธุนำเพิ่น
เพิ่นได้ อ่า อยู่ดีมีแห้ง
ให้ร่ำให้รวยขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
เออให้ร่ำให้รวย สุขภาพเพิ่นแข็งแรง
อืม
เขาอกเข้าใจเพิ่นหลายๆบางแล้วที่เพิ่นช่วยมา
อืม
แบ่งเบาภาระไปหลายเติบ
อืมเรียนมาภาระไป
แต่ว่า
นะแนวใดก็สู้กันไปแหละอืม
อืม นะจังหวะ
จั่งใดก็ได้ จั่งใดก็สู้กันไป
ไป สู้ไปมันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
อืมไป
สังคมที่ว่าจะได้ก็ว่าบ่เป็นได้ยอมรับนั่นแหละ
ของเราบ่มีเรา
อืม
เออ
ก็เฮ็ดไป
ของเราบ่
มันบ่มี
ตามความได้ความมีเว้าว่า
มี
คันเราสิให้มันเกินตัวเองหลายก็ความลำบากติเว้าว่าหั้นนะอยู่นำเรานี่
อันนั้นจังหวะเออ เฮาแหละ แล้วนะบางทีเนาะหาใส่นี่ก็ว่าคันเฮาสิเฮ็ด
อืม
มีสุขหลายก็บ่มี
อืม
เฮ็ดคือหมู่แต่ถ้าเฮ็ดคือหมู่ผู้มี
เพราะว่า การการนี่แหละจะว่าคือครูบาอาจารย์เพิ่นว่าว่าการที่กระทำบุญอย่าให้ตัวเองเป็นทุกข์เด้อเพิ่นจั่งว่าเฮ็ดตามได้ตามมี
อืม บ่มี
ว่า คันคันเราสิเฮ็ดอันนี้หลาย ก็ ก็เบิด บ่แม่นว่าว่าว่าย้านเบิดดอก เราตัวเราย้านเราเป็นหนี้นี่ติคันมันมีซะแท้บ่ย้านเบิดว่าว่าหั้นนะ
เป็น แต่โบราณเพิ่นว่าเนาะผู้ตายขายผู้ยัง
เออ เออคันเรามีซะแท้เราบ่ย้านเบิด
นั่นแหละ แม่นนั่นแหละ
เราแฮ่งอยากให้อยากให้อ้ายน้องที่มาให้ได้กินนำกันแบบอุดมสมบูรณ์เว้าว่าหั้นนะ
ให้อยากกินอยากทานเนาะการทำบุญ
เออเราก็แฮ่งอยากกินอยากทานอยากเฮ็ดให้มันได้ดีกว่าเก่าว่าซั้นซะแต่ว่า มันมันความลำบากนี่ติ มันความลำบากความบ่มีนี่ติคันเฮ็ดแล้วก็ว่าติดหนี้หาใช้หนี้อีกเพื่อชีวิต คันเว้าเรื่องว่าอยากเฮ็ดให้มันดีก็ให้ดีหั้นแหละเว้าว่า
แม่น ดีมันดี หมู่เหยาะหมู่เหยาะเนี่ยแต่มันเฮ็ดบ่ได้นี่ติ
เออ มันบ่ได้นี่ติ
บ่มี
เราสิเฮ็ดให้หมู่ญ้องแนวนั้นก็ความลำบากนี่แหละ
ความลำบากความบ่มี
มันเข้าเข้ามาสู่เราบัดนี้
มาสู่เฮามันก็ว่าไปยืมกู้ยืมสินติดหนี้ที่โพดมาเฮ็ดคืออยู่ดอกคือของผู้มีเขาบัดแล้วอันติเฮาสิเอามาแต่ไสบัด
อืม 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 มาแล้ว ก็แม่นเราก็บ่มีทางเฮ็ดทางหา
เออ มีทางหา ความลำบากใส่เฮาเองแหละ
อืม
อ่ะพี่น้อง สาวน้ำมนต์สิได้ลาคลิปส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องพี่น้อง
สบายดีสบายดี